จ้ะอ่าเจริญพรโยม เอ่อ อยู่กี่คนนะบ้านนี้
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนนะ
ค่ะ
ใครบ้าง
ก็มีพ่อมีหนูแล้วก็ลูกสามคนแล้วก็
เอาเอาเอาแมสออกเลย
ลูกสามคน
ฮะ
ลูกสาม
ลูกสามคน
ค่ะ
อ่าแล้วโยมพ่อเนี่ยนี่พ่อ
ค่ะ
แล้วแฟน
ค่ะ แล้วก็
ลูกสามคน
ค่ะ แล้วก็หลานคนหนึ่ง
หลานอีกคนหนึ่งอ๋อ แล้วโยมกับแฟนทำอาชีพอะไร
หนูค้าขายค่ะ
อ๋อขายอะไร
ขายเครื่องสำอางค่ะ
อ๋อขายได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะช่วงนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องดูแลพ่อค่ะ ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อตอนนี้คือต้องดูแลพ่อ
ค่ะ
อ๋อ และ พ่อนี้ติดป่วยติดเตียงมานานยัง
ตั้งแต่โควิดอะค่ะ ปีหกประมาณหกสามหกหกสองอะค่ะ
อ๋อหลายสามสี่ปีนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่งจะมาแย่หนักก็ช่วงปีนี้เนี่ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
อ๋ออันอันนี้ตอนตอนนี้คืออาการหนักเลยเหรอ
หนักคือจะต้องฟอกไตหมอนัดวันที่ยี่สิบแปดไปฟอกไตอะค่ะ
ฟอกไตด้วย
ค่ะ
สัปดาห์ละกี่ครั้งอะ
สองครั้งค่ะ
สัปดาห์ละสองครั้ง
ค่ะ
อ๋อ แล้วแฟนทำอาชีพอะไร
แฟนขับรถค่ะ
อ๋อรายรายได้เท่าไหร่อะ
รายได้ก็ประมาณสองสามร้อยอะค่ะ
สองร้อยนะ แล้วลูกสามคน
ลูกสามคน
ทำอะไร
ลูกสาวคนหนึ่งอยู่รองเท้าแพรเพิ่งได้เข้างานเองค่ะ แล้วก็อีกสองคนก็เรียนหนังสือ
อ๋อเรียนแค่สองคน
แล้วหลานค่ะ แล้วหลานก็ยังเพิ่งขวบขวบกว่า
อืม แล้ว แล้วรายได้มันพอใช้ป่ะนะ
ๆไม่พอเลยค่ะตอนนี้
เหรอ
ค่ะ
ตรงไหนที่ใช้เยอะมาก
ตรงไหนที่ใช้เยอะก็ตรงจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเยอะมาก
อืม ไม่พอใช้
ค่ะ
ได้บัตรประชารัฐไหม
ได้ค่ะ ก็อันนั้นก็เอาไว้ซื้อพวกของใช้ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม แล้วถ้าเกิดไม่พอทำไง
ก็หนูหนูก็ต้องพยายามดิ้นรนหาให้พ่อค่ะ
อืม แล้วตอนนี้เราไม่ทำงานเลย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
และและสามีทางทางสามีที่ว่าขับรถดินได้เงินมาทำไง
ก็เขาก็ได้วันหนึ่งสองสามร้อยเขาก็เอามาให้วันไหนได้เงินก็จะเอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนนะส่วนมากจะเก็บไว้ให้ลูกไปโรงเรียนมากกว่า
อืม แล้วพ่อต้องใช้แพมเพิร์สไหม
ใช่ค่ะใช้แพมเพิร์ส
ก็ต้องซื้อประจำเลยนะ
ใช้ประจำค่ะ
อืม ลำบากไหมนะตอนนี้
ลำบากมากค่ะ
ตอนนี้นะ
ค่ะ
อืม เคยไม่มีอะไรกินไหมนะ
ก็แต่ก่อนเนี่ยมีไม่เคยไม่มีอะไรกิน ไม่มีเลยอะแล้วพอระยะหลังก็ มีคนแถวนี้เขาก็เอากับข้าวมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีคนเอามาช่วยบ้าง
ค่ะมีคนเอามาให้
อ๋อ แล้วแล้วแล้วแกไม่มีลูกคนอื่นดูแลเหรอ
มีน้องสาวเขาไม่สนใจอะเขา ตั้งแต่พ่อเข้าโรงพยาบาลเขาก็มาแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็ไม่มาอีกเลย
อ๋อไม่ไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาช่วยดูเลย
ไม่เลย
ส่งเงินไหม
ไม่ส่งค่ะเงินเขาก็ไม่ให้
อืมโยม
เขาก็บอกเขาไม่มี
อ๋อโยมมาดูแลตลอดเลย
ค่ะ
อืมโอเค ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีสิ่งของมาช่วยโยมนะ
ค่ะ
อ่ะสิ่งของมา อ่ะข้าวสาร
ข้าวสารนะ
อืม อันนี้เป็นข้าวสารหอมมะลินะ
ค่ะ
อ่าข้าวสารหอมมะลิ อืม เอาข้าวสารมาให้ห้าถุงนะ อืม เอาน้ำดื่มมา น้ำดื่ม น้ำดื่ม อืมแกแกก็นอนอยู่เงี้ยนะ อ๋อ
แต่บางทีก็ถ้าแกตื่นแกก็จะร้องครวญครางเหมือนเจ็บข้างในอะค่ะ
อ๋ออันนี้ไข่ไก่นะ ไข่ไก่สองแพ็ค อันนี้ก็เป็นน้ำมันพืชอ่าน้ำมันพืชสี่ขวดไอ้น้ำมันพืชห้านะ อ่าซอสน้ำปลา
ค่ะ
อันนี้ปลากระป๋องนะอ่าปลากระป๋อง อ่ายี่สิบนะยี่สิบกระป๋อง
ยี่สิบ
อ่าหมูหยองนะ
หมูหยอง
อ่าหมูหยองกับกุนเชียงอ่า
กุนเชียงหนึ่งโล
กุนเชียง โล
ปลาเค็มนะ
ก็ อ่าปลาเค็มนะ แล้วก็
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น อืมวุ้นเส้น
มาม่า
อ่ะมาม่าหนึ่งลังนะ อ่า อ่า
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายสามกิโลน้ำตาลทรายสามกิโล
นี่แหละเขียนมานี่
นมนม
นมมันเอาไทย
นมหนึ่งลังนะ
นมเลย
เอาไว้ให้เด็กนะอ่าแล้วพ่อกินนมมั้ยหรือว่าไง กิ
กินอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
กินอะไรไม่ได้เลยนะอ๋อ
นี่เด็กขนม
อ่ะอันนี้ขนม มาให้เด็กเด็กด้วยนะอ่าให้ให้ลูกด้วย
หมูซักฟอก
อ่านี่พ่อพ่อห่อใหญ่เลยนะ อืม อ่าแปรงสีฟันยาสีฟัน
ยาสีฟันยาสีฟัน สบู่
อ่าสบู่แล้วก็
น้ำกัน
น้ำยาล้างจานนะอ่าเอาไว้ใช้ ก็เอามาให้ใช้นะพอบรรเทา
ค่ะ
ช่วยได้ไหมเนี่ย
ได้เยอะเลยค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะ
ได้เยอะนะก็จะได้
ช่วย
มีเงินหมุนเวียนไป
ค่ะ
ต่อไปนะ
ค่ะ
พ่อใช้แพมเพิร์สใช่ไหมเอาแพมเพิร์สมาด้วย
ใช่
มาเพิ่มมา
อ่า วางหน้า แพมเพิร์สมาเอามาให้ไว้สามถุงนะอ่าสามห่อจะได้ประหยัดตังค์ไป อ่า ขอ ขอตังค์สองพันนะ เดี๋ยวเอาตังค์ไว้ใช้ด้วยนะ อืม ก็เดี๋ยวเอาตังค์ไว้ใช้นะ ไม่เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเขานะ
ค่ะ
อ่าแบบมึง อ่าได้เอาหมุนเวียนไปนะบรรเทาความทุกข์ยากไป
ค่ะ
อืม เอาละเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะอ่า
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป